สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยดวงดาวอาจารย์กิ่งฟ้าหรือช่องกิ่งฟ้า two four six five Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกๆคลิปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่เรียกว่า timeless เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะสำหรับ สิบสอง ราศีเลยนะคะ ภายใต้หัวข้อเดียวกันเลยนะคะ ก็คือเรื่องใหญ่สำคัญที่จะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลา สิบห้า วันนี้คืออะไรนะคะสำหรับคลิปของอาจารย์กิ่งฟ้าทุกๆคลิปกิ่งฟ้าทำนายโดยภาพรวมหรือเรียกว่า general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งฉะนั้นขอให้ทุกท่านดูอย่างมีสตินะเป็นงมงายนะคะ เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ แล้วก็สำหรับพวกดวงรายเดือน สิบสอง ราศีนะคะ จริงๆคลิปนี้ก็คืออย่างที่กิ่งฟ้าบอกคือ timeless เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้ แต่คลิปที่กิ่งฟ้าจะลงเนี่ยมันจะช่วงระยะเวลาเดือนประมาณกันยายนตุลาคมนะคะ ฉะนั้นดวงรายเดือนต่างๆกิ่งฟ้าจะแปะ list นะคะหรือแปะ ตัวลิงก์ต่างๆเอาไว้ด้านล่างใต้ description นะคะสามารถไปคลิกไปดูราศีของคุณได้เลยนะคะแต่ถ้าใครที่อยากดูคลิปนี้นะคะว่าเรื่องสำคัญอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลา สิบห้า วันนี้เป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์เราไปเริ่มรับฟังรับชมกันอย่างมีสติกันได้เลยค่ะนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเรื่องใหญ่สำคัญอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลา สิบห้า วันนี้เรามาดูเป็นแนวทางกันอย่างมีสติกันเลยดีกว่านะคะแล้วแต่ไพ่จะบอกเลยนะ Perseverance Insight Be candid The Death The Moon The Wheel of Fortune Queen of Cups Five of Swords Page of Pentacles Nine of Pentacles The Hangman Three of Swords The Fool Seven of Cups Nine of Wands Four of Pentacles โอเค อันดับแรกราศีพฤษภเนี่ย คือพลังงานขึ้นคำว่าคุณมีโอกาสได้รับผลประโยชน์ก้อนโตจากความสามารถจากความความที่เราลงมือทำการกระทำของเรา มันเหมือนมีโอกาสที่จะได้เงินได้ทองดีมากๆกว่าเดิมนั่นเองนะคะ แต่ไพ่ขึ้นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนมากๆ เหมือนเป็นการจบจากบางสิ่งบางอย่างและเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่มันดีขึ้นกว่าเดิมในช่วงระยะเวลานี้ แล้วพลังงานมันขึ้นว่าจากร้ายกลับกลายเป็นดี ถ้าดีอยู่แล้วจะดีขึ้นทวีคูณนะคะ แต่ให้เรามาระวังเรื่องสภาพจิตใจเรื่องความคิดนิดนึงในช่วงนี้นะคะ ถ้าเรารู้สึกว่า เอ่อแบบเศร้าไม่มีความสุขหรือว่าเจออะไรที่มันไม่เป็นอย่างใจคือแบบ social detox บ้างละจากสื่อออนไลน์ไปทำอย่างอื่นอยู่กับธรรมชาติอยู่กับเพื่อนฝูงหรือว่าอยู่กับคนที่ดีกับเราหรือว่าขอคำปรึกษาจากคนที่อาจจะมีความเขาเรียกว่ามีมีความรู้หรือว่ามีความเป็นผู้ใหญ่อะไรเงี้ยบางทีบางทีบางครั้งการฟังหรือพูดคุยมันอาจจะทำให้คุณฮิวจิตใจได้แต่บางคนอาจจะบอกว่าโอ้การอยู่กับธรรมชาติคุยกับหมาแมวคุยกับสรรพสัตว์เลี้ยงหรือแม้กระทั่งการปลูกต้นไม้อยู่กับธรรมชาติมันช่วยได้เยอะบางคนอาจจะแบบแค่ฟังเพลงแบบสมาธิบางคนดูซีรีส์เกาหลี <laughs> ซีรีส์ญี่ปุ่นจีนอะไรก็ว่ากันไปอาจจะดีขึ้นก็ได้ฉะนั้นหาเวของตัวเองให้เจอนะคะเมื่อยามที่เรารู้สึกแบบขุ่นเคืองใจไม่มีความสุขหรือว่าเจออะไรที่มันไม่เป็นอย่างใจท่องไว้เสมอว่าไม่มีอะไรบนโลกนี้ที่เป็นอย่างใจเราทุกอย่างมันอาจจะมีทั้งดีไม่ดีปะปนแต่อย่างที่อย่างที่บอกนะคะคืออะไรที่มันไม่ดีถือว่าเป็นเรื่องดีก็คือเราได้เรียนรู้จากมันเป็นบททดสอบให้กับตัวเราได้ฉะนั้นอย่ามองอะไรที่มันเป็นแบบในเชิงแบบลบหรือ negative จนเกินไปเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่แบบดีสุดหรือร้ายสุดสำหรับตัวคุณแน่นอนนะคะกิ่งฟ้าเชื่อแบบนั้นนะถัดไปจะบอกว่าถ้าใครทำอะไรพวกแนวอสังหาริมทรัพย์บ้านรถที่ดินหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการซ่อมแซมเกี่ยวกับเรื่องของมีคมเป็นเชฟเป็นหมอแพทย์พยาบาลเป็นอาชีพที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์เป็น artist งานศิลปะนะคะเป็นต้นช่วงนี้จะค่อนข้างดีแต่ช่วงนี้บางท่านอาจจะแปลว่ามีมีอะไรที่บางอย่างที่เราต้องกลับไปทำอะไรเดิมๆเก่าๆหรือแบบอาจจะต้องไปร่วมงานกับคนเดิมคนเก่าอาจจะมีคนเคยรู้จักคนเดิมๆคนเก่าได้กลับมารู้จักกันอีกรอบหรือบางท่านอาจจะแปลว่า ช่วงนี้เนี่ยอาจจะต้องแบบเอ่ออาจจะมีคนเดิมๆคนเก่าชวนเราไปทำงานที่เดิมหรือว่าเจ้านายเก่าชวนเราไปทำงานที่ใหม่เนี่ยเป็นได้หมดเลยมันอาจจะมีอะไรบางอย่างเดิมๆกลับคืนมาให้แบบได้ปรับปรุงแก้ไขได้กลับแบบให้โอกาสให้กับเราอีกรอบนึงก็เป็นได้นะคะในเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องความคิดอย่างที่กิ่งฟ้าบอกแต่ต้นช่วงนี้จริงๆสมองคุณโลดแล่นความคิดสร้างสรรค์คุณดีมาก แต่ให้เรามาระวังในเรื่องการใช้จ่ายตังค์นิดนึงหาเงินได้เก่งนะแต่ใช้เงินมือเติมเหมือนกันใช้เงินเก่งมากๆในช่วงนี้นะคะอาจจะแปลว่ามีกิเลสมีบางสิ่งบางอย่างที่อยากได้นู่นอยากได้นี่พยายามลดละกิเลสตัวเองให้เจอนะคะคือจริงๆลดละตัวเองอ่ะลดละกิเลสของตัวเองให้สำเร็จผลละกันไม่ใช่ว่าให้เจอนะขอโทษให้สำเร็จผลนะคะเพราะว่าบางทีบางครั้งเนี่ยมันไม่มีใครห้ามคุณได้ไม่มีใครแก้ไขคุณได้นอกจากตัวคุณเองและความคิดของตัวคุณนะคะฉะนั้นกิ่งฟ้าขอเป็นกำลังใจให้คุณเองแบบว่ามีสติในการใช้จ่ายตังค์ละกันเพราะช่วงนี้มันเหมือนกับว่าเขาบอกให้เก็บเงินบ้างเก็บเงินบ้างก็ดีนะ <laughs> สำหรับอนาคตอะไรก็ไม่แน่นอนนะคะในชีวิตมนุษย์เราทุกคนเนาะแล้วก็อะไรที่มันไม่ดีคุณเองอาจจะมีการเดินหน้าต่อการเดินออกจากสิ่งที่มันไม่ใช่สิ่งที่มันไม่ดีจริงๆมันขึ้นการเดินออกการการเปลี่ยนแปลงเป็นทุนเดิมอยู่แล้วหรือถ้าใครจะ เอ่อถ้าใครที่แบบอาจจะอยากเดินทางไปต่างประเทศไปต่างจังหวัดช่วงนี้ดีนะคะหรือว่าทำอะไรพวกแนวพวกสื่อออนไลน์ต่างๆหรือความทันสมัยต่างๆช่วงนี้จะดีชีวิตของคุณถ้าอยู่ในระหว่างการตัดสินใจการเลือกอะไรบางอย่างช่วงนี้คุณจะเลือกและตัดสินใจได้ถูกต้องจงใช้สติแล้วเดี๋ยวคุณจะตัดสินใจได้ถูกต้องแน่นอนนะคะเพราะว่าช่วงนี้คุณจะเลือกทางที่ดีมากยิ่งขึ้นถ้าใครที่หมั่นกระทำในสิ่งที่ดีกระทำในรูปแบบต่างๆในในเชิงความดีต่างๆกิ่งฟ้าจะบอกเลยว่าคนดีผีคุ้มหมายถึงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งดีๆคอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ช่วงนี้ เอ่อถ้าสมมติคุณจะทำบุญอะไรแนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องสร้างโบสถ์สร้างโบสถ์สร้างวิหารเอ่ออิฐหินปูนทรายในการสร้างสาธารณประโยชน์ต่างๆก็ได้สร้างโรงพยาบาลก็ได้นะคะหรือว่าพวกกระเบื้องต่างๆให้กับ วัดก็ได้แล้วแต่เราเอาเอาที่เรารู้สึกสบายใจนะคะแต่อย่างถ้ากิ่งฟ้าถ้าถ้าขึ้นแบบลักษณะเนี้ย แนะนำให้ทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องโรงพยาบาลการสร้างโรงพยาบาลต่างๆนะคะ หรือที่สาธารณประโยชน์ที่อื่นก็ได้แบบสร้างโรงเรียนให้กับเด็กยากไร้ที่อยู่ตามแบบ ที่แบบที่ต่างๆได้หมดเลยอะไรก็ได้ที่แบบทำประโยชน์ให้แก่ผู้อื่นนะเน้นอิฐหินปูนทรายจะยิ่งดีแล้วมีคำเตือนหนึ่งอย่างช่วงนี้เรามาระวังเรื่องสมาธิในเรื่องการขับรถขับรานิดนึงนะคะการเดินทางต่างๆถ้าเรายิ่งขับรถเองต้องระมัดระวังแต่ถ้าเราอาจจะแบบ เป็นผู้โดยสารอะไรเงี้ยก็อยู่บนความไม่ประมาทด้วยก็ดีนะคะแล้วช่วงนี้เนี่ยคุณจะทำให้คุณรู้เห็นเลยเห็นธาตุแท้ของคนมากยิ่งขึ้นว่าคนไหนเราควรยุ่งด้วยคนไหนเราควรถอยห่างจากเขานะคะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยคุณจะเห็นอะไรที่กระจ่างแจ้งมากยิ่งขึ้นในชีวิตนั่นเองนะคะอ่าแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยถ้าสมมติว่า คุณมีเวลาจริงๆอีกหนึ่งอย่างในการที่จะทำให้เรามีสมาธิคือการนอนหลับถ้าสมมติว่า เราเองเนี่ยเหมือนรู้สึกว่าเจออะไรที่มันไม่เป็นอย่างใจบางคนมีหลายคนมากเลยนะคะไปนอนค่ะตื่นมาแล้วโอ้ดีขึ้นสมองปลอดโปร่งมีความสุขอะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งมันไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะฉะนั้นเลยบอกว่าช่วงนี้การพักผ่อนหรือการนอนหลับเพียงพอมันช่วยได้อีกทางสำหรับตัวคุณนะคะแต่อย่าทำอะไรที่มันเป็นผิดศีลธรรมสิ่งที่มันไม่ดีอย่าทำอะไรที่มันทำให้ตัวเองหรือผู้อื่นเดือดร้อนหรือทำผิดศีลธรรมมันจะเข้าหาตัวคุณเองนะคะจากที่ดีกลายเป็นแบบ drop ลงมาได้เลยนะคะในดวงชะตาของคุณนะคะช่วงนี้อาจจะมีการเริ่มต้น ทำสิ่งใหม่ๆหรือบางคนอาจจะแปลได้เหมือนกันว่าไพ่ขึ้นการกำเนิดมันแปลว่าการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ได้ด้วยบางคนถ้าคิดจะมีบุตรมีลูกสามารถมีได้บางคนถ้ากำลังอุ้มบุตรอุ้มลูกอยู่ก็จะแข็งแรงทั้งตัวคุณแล้วก็ลูกนั่นเองนะคะแล้วก็บางคนอาจจะแปลว่าช่วงนี้คุณเองอาจจะได้ปรับเปลี่ยนตำแหน่งได้ตำแหน่งที่ดีขึ้นหรือได้เริ่มงานที่ใหม่ๆหรือสิ่งใหม่ๆก็เป็นได้นะคะหรือบางท่านอาจจะแปลได้เหมือนกันว่าคุณเองอาจจะเจอคู่ชีวิตก็เป็นได้อืมเหมือนกับว่าคนที่เรียกว่าเหมาะสมกับเราเข้ามาในช่วงระยะเวลานี้ค่อนข้างสูงมากเลยนะเนี่ยจริงๆแล้วนะแล้วไพ่ขึ้นพระเสาร์มันแปลว่าความยุติธรรมและหมายถึงว่าสิ่งเดิมสิ่งเก่านะคะอาจจะมีโอกาสกลับขึ้นมาจริงๆถ้าที่ผ่านมาเราไม่ได้รับความยุติธรรมคุณจะได้รับความยุติธรรมมากยิ่งขึ้นถ้าสังเกตอันนี้ก็คือแบบเป็นตาชั่งที่มันแบบมันเหมือนมีการตัดสินอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตของคุณในช่วงระยะเวลานี้นะคะ แล้วก็ไพ่ขึ้นคำว่าหมอชีวโกมารพัฒน์นะคะ ก็คือการบำรุงการเลี้ยงดูหรือการแปลได้เหมือนกันว่าสุขภาพของคุณถ้าสมมติคุณป่วยอยู่แล้วเป็นโรคที่พอรักษาหายได้ สุขภาพของคุณจะดีขึ้นหรือหายเป็นปลิดทิ้ง หรือช่วงนี้ถ้าสมมติคุณรู้สึกว่าป่วยออดๆแอดๆหรืออะไรเงี้ยไปพบแพทย์พบหมอหรือทานวิตามินหรือออกกำลังกายจะดีดียิ่งขึ้น แต่แปลกนะไพ่ขึ้นเหมือนแบบเรื่องเด็กขึ้นมา เนี่ยหรือว่าบุตรบริวารอะไรเงี้ยช่วงนี้จะค่อนข้างแบบว่าอาจจะเกี่ยวโคกับบุตรบริวารเยอะบริวารสามารถเป็นลูกน้องเพื่อนร่วมงานได้ด้วยเป็นได้หมดเลยนะคะหรือว่าบางคนอาจจะมีโอกาสได้รับน้องหมาน้องแมวสรรพสัตว์เลี้ยงต่างๆก็เป็นได้นะคะแต่ถ้าช่วงนี้สุขภาพของคุณไม่ค่อยโอเคเลยอย่างที่กิ่งฟ้าบอกคือต้องพบแพทย์นะคะหรือว่าต้องแบบพักผ่อนให้เพียงพออะไรเงี้ยเพราะว่าไพ่ก็ขึ้นเตือนเรื่องสุขภาพได้ด้วยเช่นเดียวกันถ้าหมอชีวกขึ้นมานะคะอืมแล้วก็อีกหนึ่งใบที่กิ่งฟ้าจะเปิดพระรามบางท่านอาจจะมีโอกาสออกรถนะคะได้ได้รถได้บ้านก็เป็นได้แล้วก็ช่วงนี้คุณอาจจะมีโอกาสสมหวังในเรื่องความรักมากยิ่งขึ้นแล้วก็ไพ่ขึ้นคำว่าความรุ่งเรืองความรุ่งโรจน์กำลังจะเป็นของคุณแต่ขอให้คุณเองเดินหน้าต่อไปยังเป้าหมายอย่าท้อถอยก่อนที่คุณจะได้อะไรมาช่วงนี้มันอาจจะต้องไฟต้องอดทนในเรื่องต่างๆก่อนก่อนที่จะได้ดีฉะนั้นอย่าเพิ่งท้อถอยอย่าคิดว่าตัวเองทำไม่ได้กิ่งฟ้าขอเป็นกำลังใจให้คุณกิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณทำได้ฉะนั้นคุณต้องทำได้นะคะขออนุญาตจบคำทำนายในเพียงเท่านี้นะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณบนปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากที่สนับสนุนให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคตหรือเพียงให้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปอื่นนะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ